อ่านักเรียนเมื่อกี้มันหลุดโทษทีลูกครูกะจะเอาให้เป็นแค่คลิปเดียวอ่าเมื่อกี้มันมีคนโทรเข้าแล้วมันหลุดอ่าทีนี้เราเขาให้หา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขาย หาซื้อสินค้าทั้งสิ้นเหมือนเดิมหนูก็ตั้งเลยตั้งขายก่อนขายสินค้าสุทธิแต่เขาไม่ได้ให้ขายสุทธิมาถูกไหมเขาให้ขายสินค้ามามีมีรับคืนมีส่วนลดจ่ายเพราะฉะนั้นเราต้องหายอดขายสุทธิก่อน โดยการเอาขายสินค้าทั้งสิ้นตั้งหักด้วยรับคืนและส่วนลดจ่ายถูกไหมหนูก็จะได้ยอดขายสุทธิ เมื่อได้ยอดขายสุทธิแล้วก็หักด้วยกำไรขั้นต้นกำไรขั้นต้นหนูก็เหมือนเดิมหนูก็เอา สามหมื่นหนึ่งพัน คูณด้วยสามสิบเห็นไหมเขาบอกว่าสามสิบใช่ไหมอ่าจำไว้เห็นไหมต่างและค่าค่าของยอดขาย ให้หารหนึ่งร้อยได้เลยหรือหารสามสิบคูณกด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยถ้าเป็นของ ราคาทุนก็ต้องเอาหนึ่งร้อยคูณด้วยเปอร์เซ็นต์ที่ให้มาแต่ถ้าเป็นยอดขายก็คือคูณก็คือหารหนึ่งร้อยได้เลย เพราะฉะนั้นกำไรขั้นต้นหนูก็เอา สามหมื่นหนึ่งพัน คูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบ หารหนึ่งร้อยนั่นเองเพราะฉะนั้นหนูก็เอาขายสุทธิหักด้วยกำไรขั้นต้นก็ได้ ต้นทุนขายเมื่อหนูได้ต้นทุนขายแล้วหนูก็ต้องมาบวกสินค้าคงเหลือปลายงวดหัก สินค้าคงเหลือต้นงวดแล้วก็บวกซื้อสุทธิอ่ะอีกหน้าหนึ่ง อ่ะทีนี้ เห็นไหม เขาบอกว่า บวกซื้อสินซื้อบวกสินค้าคงเหลือปลายงวดเมื่อกี้เนี้ยเขาให้สินค้าคงเหลือปลายงวดมา เจ็ดพันห้าร้อย บาทถูกไหมหนูก็มาบวกก็จะได้สินค้าที่มีไว้เพื่อขายแล้วก็หักสินค้าคงเหลือต้นงวดเมื่อกี้เขาให้มา แปดพัน หนูก็จะได้ยอดซื้อที่จริงอะมันต้องเป็นยอดซื้อก่อนมันจะยังไม่ใช่ยอดซื้อสุทธิเพราะว่ามันต้องเอามาบวกแล้วก็มาหักอันนี้ก่อนถึงจะกลายเป็นยอดซื้อสุทธิถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะได้ยอดซื้อเท่านี้เมื่อได้ยอดซื้อแล้วเราก็หายอดซื้อสุทธิเลยโดยการที่เอายอดซื้อเนี่ย บวกด้วยส่งคืนส่วนลดรับ แล้วก็หักด้วยค่าขนส่งเข้าก็จะได้ยอดซื้อสินค้าทั้งสิ้นจบข้อนี้ได้ไหมคะ โอเคนะลองลอง ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนหนูลองมาบอกครูได้เลยครั้งแรกในการบันทึกวิดีโอของครู เพราะฉะนั้นหนูลองศึกษาดูนะแล้วเดี๋ยวครูสั่งแบบฝึกหัดขอบคุณมากค่ะ